สวัสดีคร
สวัสดีคร
นะครับ
ับ
ับพวกเราอันมิติ
อันมิสิ วันนี้เราก็จะมารีวิว BX-35 นะครับ Black Shell Black Shell ก็จะเป็นตัว rare ประจำกล่องนี้นะครับ
อืมสีถูกใจ
โหยโคตรถูกใจเลย
<laughs> ถูกใจมาก
ดำเขียวดำเขียว
ซึ่งแบบผมก็ชอบตัวเต่าคะนองมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับ พอมันเจอตัวนี้ปุ๊บก็เหมือนหลงรักตั้งแต่แรกเห็นเลยทีเดียว
นี
อืมนี่
่
combo ของตัวนี้ครับก็จะมีเป็น base ของ Black Shell นะครับ แล้วก็เลเช่ก็จะเป็น 460 นะครับ
อืม
สีแบบเขียวเข้มหน่อย
อ่า
ใสๆนะครับ
ขอบเขียวตรงกลางเป็นสีดำสวย
ใช่
ใช่
มากเลยเนาะ
bit ก็จะเป็น bit อันใหม่เลยนะครับ เป็น bit dot
บิดดอท
นะ
<laughs> อ่าบิดป้องกัน
เป็น bit สายป้องกันนะครับ ซึ่งลักษณะเขาก็คล้ายๆ Diddle นิดนึง แต่ก็จะมีปุ่มเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะ
ปุ่มเล็กๆเหมือนเบรกเนาะ
เหมือนเขาว่าเอาไว้ใช้เบรกนะครับ
เขาว่าไว้เบรก
เขาว่าไว้เบรก
ใช่ เบรกได้ไหม
ไม่รู้ฮะไม่รู้ต้องลองดู
อืม
เนี่ยเขาว่าไว้เบรก
<laughs> น้ำหนักเป็นไงอ่ะตัวนี้
ก็
โอ้โห
น้ำหนัก
น้ำหนัก
โอเคนะ
เอาแบบเฉลี่ย
ก็
ที่เจอเยอะสุดคือ 32.7
ไม่ถึงเฉพาะตัวเบสนะครับ
ถึง 33 ใช่ครับหมายถึงเฉพาะตัวเบสนะ
อ่าใช่ใช่แค่ตัวเบรกเลย
32.7 จนใครได้35ขึ้นไปนี่ถือว่าโชคดี
35
35เลยเหรอพี่หยอดตะกั่วเอง
เฮ้ย
วิสาล็อตเลยนะ
แล้วล่ะ
33
33
33
33 33
33
33
ขึ้นไปอ่ะถือว่าโชคดีมากนะ
เดี๋ยวผมไปหยอดตะกั่วให้
โอ้โหเป็น
<laughs> ล้อเล่นนะฮะล้อเล่น
โชว์ความเป็นมิตรซะแล้วโอเค
ก็ ใน BX-35 ก็ประกอบไปด้วยตัวที่แบบน่าใช้หลายตัวเนาะ
ใช่ครับ
มีเต่าเหลืองมีม้าส้มนะครับ
ส้ม
มาส้มมาส้ม
มีวิสาดล็อตเขียวอะไรตัวนี้ก็
ของดีเลย
ของดีวิสาล็อตเขียวนี่ได้160ได้บิต R ด้วยที่คนเขาตามหา
ใช่ ของเทพ ใช่ครับ
โอ้ตัวอีกตัวหนึ่งก็
ฟินิกวิงเนาะ
นี่เลยฟินิกบิงสีน้ำเงินนะครับโอ้โห
นี่ก็ได้บิตเฮกเหมือนกันก็ดี
นี่ก็
โอ้
เหมือนกัน
เทพเหมือนกัน
โหสวย
ใช่ครับ
ของดีอีกแล้ว
แล้วก็สุดท้ายเป็น
ก็ น้องงูนะครับ
น้องงู
Viper Tail
Viper Tail สีม่วง
ใช่
570นะครับ
จะได้บิดดอทเช่นกันตัวนี้ซึ่งก็คนก็ได้กันซ้ำที่หายเลยครับเห็นน้องงูเนี่ยเยอะ
ใช่
แต่จริงๆกล่องนี้เป็นกล่องที่ค่อนข้างคุ้มค่าเนาะ
แต่มันก็น่าแปลกที่แบบว่าตอนน้องออกมาใหม่อ่ะคนสุ่มค่อนข้างได้กันเยอะมากๆเลย
อืม
ใช่ครับ
ตัวแรออก
ก็เลยรู้สึกสงสารคนที่จะมาซื้อที่หลังว่าแบบต้องได้ตัวอะไรนะ เพราะคนที่ซื้อแรกๆเหมือนสุ่มมือดีทุกคนได้เต่าหมดเลย
ใช่
ลงทั้งตัวผมเองด้วย
มีกี่ตัวแล้วเนี่ย
คือสั่งมา2กล่องจาก KC Toy ครับกล่องแรกเปิดมาได้
อ่ะ
Black Shell สีเหลืองอีกกล่องเปิดมาได้
อ่ะ
Black Shell สีดำ
อ่ะ
โอ้โห
ครบเลย01 02
ครบเลยครับตัว rare ก็ลอง rare ออกมา
ผมก็เหมือนกันฮะสั่ง Shopee ใน KC Toy เหมือนกัน
กล่องเดียว
กดมาแค่กล่องเดียวกดมาเล่นๆ
รู้เรื่อง
โอ้
เปิดมาเฮ้ย แม่กระดาษรองคุ้นๆเว้ยก็เลยเอามาดูโค้ดอ้าว01นี่โอ้โหกล่องเดียวออกเลย
โอ้ นี่ นี่ก็ด้วยนะครับไปซื้อที่ห้าง
ใช่ไปซื้อที่ ที่ไหนนะพระรามเก้า
อืม
ของ KC เหมือนกันกล่องเดียวปุ้ง
กล่องเดียว
เต่าเหลือง
02 เตาเหลือง
<laughs>
โอ้โห ผมว่าเหมือนน้องเขายัดเยียดให้พวกเราใช้กันมากเลยนะ อืมตัวละ
แต่สวยครับสวย
ใช่ ชอบผมชอบเลยแหละเพราะว่าเหมือนมันอิงจาก
เต่าคะนอง
เต่าคะนองร่าง
อ่า
F นะครับที่มันเป็นร่างไอตัวร่างสามมั้งใช่ใช่มันก็จะมีแบบมีหัวเหมือนเป็นหัวเต่า
นางเอก อืม
สวยมากสวยมาก
สลับกับ แฉกของเขานะเงี้ย
เหมือนกระดองเต่าด้วย
ใช่เหมือนกระดองเต่าด้วยซึ่งมันจะมีความยืดออกมาเหมือนดอกไม้นิดนึงนิดนึงครับเหมือนว่าตอนโดนชนปุ๊บมันจะสามารถแบบดีด
เคาน์เตอร์ได้ดีดได้
ใช่ใช่
มันมาแบบเตี้ยๆแบบนี้นี่แบบล้วง ratchet สบายเลยนะ
เหมือน ใช่ครับเบสมัน
ใช่
slope
ใครแบบพุ่งเข้ามาแล้วแบบตัวสูงๆหน่อย
ถ้าพุ่งมาผิดจังหวะมันทิ้งแบบคนที่พุ่งมาชนอาจจะ burst เองก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วว่าเป็นตัวที่แบบน่าเล่นเหมือนกัน
แต่ใส่บิดป้องกันแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห เรียกว่ายึดจุดตรงกลางไว้นะครับเพื่อเป็นเป้านิ่ง
ยึด เอานิ่ง
<laughs> รอ
รู extreme รออยู่
ยืนเป็นโทนี่สตาร์ค มา
มา
รับแรงโจมตี แล้วก็มาวัดกันไงว่า เขามาชนเราแล้วเขาเป็นยังไงต่อไปหรือว่าเราจะออกซะเอง
ว่าป้องกันในภาคนี้นะ
โอ้โห
มันเบาๆอะเนาะส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เป็น
ปวดใจ
meta สายโจมตีก็จะหนัก36กรัมถึง 38กรัม
อืม 38
เยอะหมดเลย
เหมือนเขาจะใช้แนวคิดว่าตัวป้องกันเขาจะเอาน้ำหนักเบาไว้ก่อนเพื่อที่จะแบบ
อืมอืม
เล่นความเร็วต้นเกม
ซับแรง
ใช่
ได้
ซับแรงโจมตีของตัวที่ตีเข้ามาอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันจะไม่เหมือนตัวอย่างบริษัทเราที่เป็นตัวหนักๆ
หนักๆกว้างๆอ่า
ซึ่งมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะ มันได้เก่งเขาบ้าง
เอาจริงๆนะถ้าน้องน้องเบสกว้างขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะ มันจะดูดีมากเลย
ใช่หรือ
อืม
ขอหนักสัก34
<laughs> 34อะไรเงี้ย
34.5 34.4อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใช่ใช่
ให้มันดูไม่ฉีกมากเกินไป
อาจจะเล่นยากซะหน่อยนะครับ
อืมใช่ครับ
นัมเบอร์เชล
แต่ว่าอาจจะไปปรับ combo เอาได้
อือฮึ
ใช่
บิดแฟตจะเยียวยาทุกสิ่งฮะโยนบิดดอททิ้งไปแล้วใส่บิดแฟตแม่งเลย
เดี๋ยวไปดูใน Battle Test
เดี๋ยวเราไป run test ดูก่อนกันได้ครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ใช่ครับผมไปกันเลย
โอเคไปกันเลย
ไปเลย
โอเคครับอันนี้เราจะมา
เรา
run test
Black Shell ก่อนนะครับตรงนี้ Black Shell จะรู้ว่าจะวิ่งน้องจะวิ่งยังไง
อืม
นี่ยังไงครับนิ่ง ยึดตรงกลางไว้ ด้วยเราไม่บิด dot นะครับ
นิ่งสงบสยบ
แล้วก็จะมีแบบมีความแหลมอยู่
ความเคลื่อนไหว
บิดก็จะมีความแหลมอยู่นะครับเขาจะ ไม่ค่อยวิ่งไปไหน
แล้วก็ concept ข้างๆเขาที่เป็นจุดๆเขาจะเหมือนแบบ ไว้เบรก
ใช่ตอนชนแล้วเอียงเขาจะเบรกนะเขาจะไม่บิดกระเด็นไปไกลนะครับ
นิ่งมากฮะนิ่งมากจริง นิ่งกริบเลยอ่ะ
นิ่งมาก อ่ะ ลองพี่จ้าลองเอียงเอียงหน่อยเป็นไง
ลองเอียง
เอียงชุด
น่าจะมีโยกโยกครับผม
เอียงก็จะโยกนิดหน่อยแต่ก็จะไม่เยอะมาก
ใช่ก็เอาไว้เดินหลบช่วงต้นได้นิดหน่อย เพราะว่าเป็นบิดป้องกันเนาะมันจะไม่ได้แบบกลม
มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตอนที่ถ้าเขาเข้า line active line มาถ้าเกิดเอียง
เราอาจจะเบี่ยงหลบได้นิดหน่อยให้เขาชนฉลับฉลับ
ใช่ ใช่สลับจะชนเขาออกได้
ๆอืมอืม ใช่
ขอลองแบบ แรงๆได้ไหมฮะ
แรงแบบ
แรงต้องดิวแล้วแหละ
<laughs> สุดขีด
ขอชุดเดี๋ยวขอลองชุดแบบแรงๆดูนะฮะ
อืม
Black Shell ด้วยความนี่มันเป็นบิดที่ไม่มีการ burst นะครับ ถ้าชุดแรงมากๆ burst ตัวเองนะครับ
เบิร์ดตัวเอง
ลองแล้วนะครับอันนี้
<laughs> แล้วเผลอแบบโดนชนไปวิ่งเข้าลาย
เสียวอยู่นะเสียว
ขอแรงๆอีกทีครับเฉียงๆนะ
แรงๆแบบเอียงๆเลยนะฮะ
อืม
นี่คือกำลังของคนที่ชุด 40,000 แต้ม
<laughs> แต่อันเมื่อกี้น่าจะประมาณ 9,000 นิดๆครับ
9,000 ในขนาดนี้เลย
ประมาณนี้ครับ
อืม
โอเคครับ
ไป
เรามา battle กันครับเจอใครก่อนดี
เอ้ย เจอกับใครดีนะ
เชลปะทะกับ
ดันซอสนั่นเองแต่จะเป็น 960 แฟตนะฮะ
combo ที่คุณอดิวกาฟูใช้เล่นนะครับ
ใช่แล้วครับ
ที่ 2 1 go ยึดตรงกลาง
2 1 go
อยู่ตรงกลาง
ไว้
ยึดตรงกลางไว้ไปเลยโอเคครับ
ไว้
มาต่อกันเลย
เจอทีนะครับ
3 2 1 go
มันจะเล่นยากหน่อยนะครับเพราะว่า
เนื่องจากเป็นป้องกันด้วย
ใช่ป้องกันด้วย
ใช่
อีกสักทีนะครับ
อีกสักทีนะฮะ
อ่า
3 2 1 go โอ้โห กว่าจะป้องกันได้ก็ เสียว
เสียว
โอเคครับ
อีกสักทีอีกสักที
อีกทีอีกที
3 2 1 go โอ้โหป้องกันได้
อืม รู้สึกว่าจะชุบตรงๆไปตรงกลางนะครับ
ต้องระวังตรงนั้นนิดนึง
มันจะยึดตรงกลางเร็วเกินไป
แล้วชีวิตจริงไม่ได้เหมือนในการ์ตูน
ตัวต่อไปที่จะมา test ด้วยกัน โหนี่คือชาร์กเอียดครับคือโจมตีแบบ
Low flat
460 low flat นะฮะ 3 2 1 go
เรื่องปัดการโจมตีของชาร์กเอ็ดได้
โอ้ โห ด้วยความที่พอเอียงรับแล้วแบบ Shark Edge มันแซะเข้าไม่ได้ครับ
นะครับคือตอนชุบ
ใช้ได้นะเนี่ย
นะครับทันทีครับ
3 2 1 go
Burst burst burst
โอ้โห <coughs> แต่ก็ยังว่าเนาะ Shark Edge อะเนาะ มัน burst คนอื่นเก่งครับ
ต้องระวังต้นเกมนะถ้าเจอชาร์กเอียด
ใช่ครับ
สักทีครับ
3 2 1 go อุ้ย
รอครับ
เป็นไปได้ โดน counter extreme ไปเลยฮะ
โอ้โห นี่ครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะ
ครับ
มี combo แนะนำอะไรไหมฮะตอนนี้
โอ้ ก็ ถ้าเบื่อป้องกันนะครับเราก็ หันมาโจมตีซะ เราก็จะกลายเป็นเต่ากาเมล่ายักษ์นะครับ
ครับผมแต่การไม่ได้แล้ว
นะ
combo เป็นไงครับ
โอ้โหโลแฟตเลยครับ
เป็น Ratchet เดิมเนาะ
เป็นเช่นเดิมเลยครับ
460 แค่เรา
เราก็เปลี่ยนเป็นโลแฟตซะ
low flat โอ้โห low flat สีดำแหมเข้ากันจริงๆ
ครับ
อย่างกับแบบเขาคิดมาแล้ว
ลองกันได้ดิ
นี่ฮะ
นี่ถ้างั้น low flat นี้ก็ต้องเจอกับ
ตัวเทพสาย defense ของผมเองครับ Night Shield 960 Spike ครับ
ครับ
แต่เป็น Spike ที่แบบเกือบจะเป็น off แล้วฮะ
เจอกับ Excel 460 โลแฟตนะครับจะเป็นเยี่ยงไร
3 2 1 go
อื
อุ้ย
ม Extreme Dash
เกินเบอร์มากแม่
นะฮะสักทีครับ
สักที เกินมาแล้ว
อืมอืม
3 2 1 go โอ้โห
โอ้ย double
เวอร์เกิน อันนี้ก็เวอร์เกิน อันนี้ก็เวอร์ไป Double Extreme Dash ฮะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
โอเคครับ
โอเคครับ
ตายแล้ว
มา
ไม่ต้องเล่นเนาะบิดดอทโยนทิ้งไป <laughs> low flat ฮะ
เฮ้ ย
low flat
ได้อยู่ได้ อยู่
low flat
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคอยู่
โอเคครับ
ครับ
เป็นไงฮะหลังจาก
นะครับ
run test กับ battle test ไปของ Black Shell
โอ้โห ลูกรักครับไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
<laughs> โคตรเวอร์
โคตรเวอร์
เวอร์เกินฮะ ก็ combo เดิมๆก็ค่อนข้างใช้ได้นะ
ใช้ได้นะ
ใช่ใช่
แต่ว่าก็จะโดนตีง่ายแบบ
อืม
ง่ายจริงๆอ่ะ
เหมือนว่าถ้าเกิดซึ่งมันเป็นบิดที่คล้ายๆบิด
สไปร์ไหม
ไรดิเดอร์มันคล้ายๆนีเดอร์คล้ายๆสไปที่จะเป็นตูดแหลมนะครับมันจะอยู่ตรงกลางทันทีเลยซึ่งจะเป็นเป้านิ่งนะครับสายโจมตีเข้าลายมาเต็มๆเลย
คล้ายๆนิดเดียว ชอบเลยครับ
แจกแต้มเลยครับ3แต้ม
อาจจะต้องเวลาชูดนะอาจจะแบบให้น้องได้เหวี่ยงนิดนึงตอนช่วงต้นเกม
ใช่ ใช่
หลบได้ก็ดีนะใช่
ใช่
ใช่ครับ
ช่วงต้นเกม
ใช่ใช่
แต่ว่า ผมเทพดันซ้อนทั้งนี้แหละ
เรียกว่าอ่อนให้ไปก่อนครับแดนซอส
<laughs> นี
ใช่
่
แล้วก็ตัวที่เป็น combo ที่ปรับมาแล้วของพี่จอร์จเป็นไง
โอ้ยน้องคาเมล่าเหรอ
กาเม
<laughs>
ใส่โลแฟตเข้าไปนะครับ
ล่าฮะ เอ๊ะโคตร
อร่อย
โอ้โห
เวอร์เลยเวอร์เกินไปมาก
เรียกว่าเล่นมันเล่นสนุกขึ้นนะครับเอากระดองไปกระแทกไปเลย หมุน
<laughs> กาเมล่า
ใช่ตรง
หมุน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 
โหดโหดเกินอ่ะอันนั้นอ่ะ
เอา ป้องกันเอาไม่อยู่ก็ตีไปเลยแล้วกัน
ตีไปเลย
ไม่ซิงก็ซีฮะ
ใช่ไม่ซิงกระซี
ภาคนี้ก็ทำ Extreme Line มาให้แล้วก็ต้องใช้ให้คุ้ม
ใช่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
มีลายมาจะไม่ขึ้นลายมันก็ไม่คุ้มค่าสิ
อื
ใช่เลย
ม
เรียกว่าเล่นแบบไหนก็ได้แล้วแต่เราถนัดแล้วแต่เราชอบนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าใครมีแบบ combo แนะนำของตัว
อือฮึ
Black Shell
เชล
บอกมาได้นะเดี๋ยว
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ลองใช้เดี๋ยวลองใช้
ผลลัพธ์เป็นยังไง
ใช่ใช่
เอามาแชร์กันได้เดี๋ยวเราจะไปลอง
ใช่ ไว้แชร์กันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ
เล่นกันดู อือฮึ
ครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าผมอ่านแล้วเจอเอ้ยอันนี้น่าเล่นเดี๋ยวผมลองเอาไปเล่นแล้วลองถ่ายมาให้ดูว่าเป็นไงนะ
ลงในคอมมูให้ดูนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Black Shell ในวันนี้
อิ่มๆเลยแบ็คเชล
อันนี้น้องแอนดิวกาฟูแอนดิวเบลบเอ็กฮะ
ครับงั้นก็ฝา
ฝากเพจน้องด้วยนะ
กช่อง ช่อง
อย่าฝากเพจเลยได้ไหมไม่ได้ทำเลยอะ
ชื่อเพจ
<laughs> แอนดิวเบลแลบเอ็กนะครับ
ครับก็
อ่า
Jod8Riew ครับ
ifritX นะครับผม
ครับงั้นก็ฝากติดตามพวกเราด้วยครับในช่องนี้นะครับ เกี่ยวกับข้อมูลเบเบหรือของเล่นอื่นๆนะครับ
ใช่ครับ
มันจะมีอัปเดตอยู่เรื่อยๆ
เดี๋ยวจะทยอยค่อยๆลงเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่เพราะว่าก็ทำงานประจำกันด้วยนะ
ใช่ครับผม
คลิปอาจจะลงช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ช้าหน่อย ใช่
ก็ทำเต็มที่ก็แล้วล่ะ <laughs> คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ
ลาไปก่อน
แล้วก็
ลาไปก่อนนะครับบ๊าย
บ๊าย
บ๊ายบ
บาย
บายครับสวัสดีครับ
ายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ